ตั๊กมยุราหลงหลานชายตัวน้อยน้องทีเคถึงขั้นวางแผนยกมรดกให้แล้ว
พี่จะกันไว้ส่วนหนึ่งไว้ดูแลตัวเองไว้รักษาตัวแล้วก็ต้องเริ่มแจกแล้วแหละต้องเริ่มให้เพราะเราก็มีลูกหลานหลายคน
โมเมนต์ตายายหลานอยู่ด้วยกันก็อบอุ่นมากตามใจกันไม่หยุดเรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความหล่อจิ้มลิ้มจริงๆซึ่งหลานชายคนนี้ยายเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกยอมรับว่า happy มากตั้งแต่มีทีเคค่ากินค่าอยู่ค่าเรียนก็จัดการเองทุกอย่างแถมให้เข้าโรงเรียนที่ดีที่สุดน้องทีเคคือโชคดีมากที่ได้รับความรักและความพร้อมมากมายขนาดนี้
ก็ยินดี support ก็จะไปฝากเรียนอินเตอร์เอาโรงเรียนที่ที่เราเชื่อถือได้
และคนที่น่าชื่นชมที่สุดก็คือตั๊กและสามีอย่างคุณหนุ่ยธาดาซึ่งเรารู้กันว่าทั้งสองไม่ได้มีลูกด้วยกันแต่ได้รับน้องน้ำตาลแม่ของทีเคมาเป็นบุตรบุญธรรมทั้งสองก็ให้ความรักให้ความสำคัญกับน้ำตาลเป็นอย่างมากเห็นได้จากความใส่ใจและ support หลานชายได้มากขนาดนี้ด้านน้องทีเคก็ติดยายมาก moment อยู่ด้วยกันทีไรมีเอิกอากตลอด
ครับ
เออ
จนบอกได้ว่าเห็นยายตั๊กเขาปากร้ายแบบนี้แต่แกก็ใจดีและอ่อนโยนมากเวลาอยู่กับหลานแถมยังขี้หยอกอีกต่างหากวันดีคืนดีก็ให้หลานเรียกพี่แทนยายทำเอาหลานชายงงไปหมด
พี่สอนให้หลานเรียกพี่ทีเคพี่นะแล้วทีเคงง
งานนี้น่าเอ็นดูทีเคขึ้นมาเลยและถ้าใครติดตามบ้านนี้มานานก็จะได้เห็นครอบครัวนี้เขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆทานข้าวพร้อมแชร์เฟรมครอบครัวมาฝากอยู่เสมออบอุ่นไม่แพ้บ้านไหนเลยล่ะค่ะจนแฟนๆหลุดโฟกัสไปที่ใบหน้าของตั๊กที่ยังสวยออร่าไม่เปลี่ยนจนไม่อยากเชื่อว่าเธออายุหกสิบหกกันเลยทีเดียวนี่แหละสมฉายาไอดอลหน้าสวยหน้าละอ่อนตลอดกาลอย่างแท้จริงนั่นเพราะตั๊กเธอเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างมากใส่ใจในสุขภาพของตัวเองเป็นที่หนึ่งทุกวันนี้ไม่คิดว่าตัวเองแก่เลยเพราะยังแข็งแรงมากวิ่งลงบันไดทุกเช้าได้แบบไม่เหนื่อย
พี่จะเน้นเรื่องสุขภาพหน้าตาก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าพี่ยังวิ่งขึ้นบันไดเพราะบ้านพี่บันไดค่อนข้างสูงพี่ยังไม่รู้สึกว่าพี่เมื่อย
ทำเอาป้าป้ารุ่นเดียวกันแห่บอกว่าตัดภาพมาที่ฉันอายุหกสิบแล้วนั่งรอรับเบี้ยคนชราลูกเดียวค่ะก็หากันไปแต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คงเป็นชีวิตคู่ของตั๊กและหนุ่ยนี่แหละทั้งสองอยู่ด้วยกันมาเกือบสี่สิบปีแต่ความหวานไม่มีลดน้อยลงเลย
โอ้ค่ะ
สี่สิบปีแต่งงาน
ความรักกันมา
คุณหนุ่ยจำวันเกิดวันแต่งงานวันครบรอบพี่ได้หมดพี่ออกแนวผู้ชายลืมคุณ
ได้หมด
เห็นได้จากภรรยามาถ่ายละครอยู่สามีเขาก็มาส่งหรือมาตามเฝ้าถึงกองถ่ายน่ารักมากสมแล้วที่คุณหนุ่ยเขาเคยลั่นวาจาว่าคิดไม่ผิดที่เลือกตั๊กมาเป็นภรรยาเพราะเธอให้เกียรติและแคร์ความรู้สึกของผมมากด้านตั๊กเองก็ไม่แผ่วบอกเธอเองก็เลือกไม่ผิดเพราะคุณหนุ่ยคือผู้ชายที่ไม่ว่าเธอจะทำอะไรเขาก็ส่งเสริมไม่ใจร้อนกับเราทั้งๆที่บางครั้งเธอก็ชอบเสียงดังใส่เขาแต่เขาไม่เคยทำกลับเลยสักครั้ง
คือมันคงไม่ได้แบบเราจะเอา perfect มันเป็นเรื่องของ chemistry ความรู้สึก เออ มันทำอะไรด้วยกันแล้วมันมันเจริญขึ้น
เออมันดี
ได้ฟังอย่างนี้แล้วก็ชื่นชมในความเป็นสามีภรรยาของทั้งสองมากยิ่งตอนนี้มีหลานชายเข้ามาเติมเต็มตั๊กและหนุ่ยก็ยิ่งทำหน้าที่ตาและยายได้เป็นอย่างดีบอกเลยว่าเห็นบ้านนี้อยู่ด้วยกันทีไรแฟนๆใจฟูขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย หัน มาเมื่อไร มีเธอกอดไว้